สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่กับ team Tango นะครับ แล้ววันนี้แขกของเราอีกรอบหนึ่งพี่บ๊อบบี้ U S Navy SEAL นะครับ พี่บ๊อบบี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บ๊อบบี้สบายดีนะครับ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะครับ โอเคดีนะครับ อยากให้พี่บ๊อบบี้อยู่ แล้วก็วันนี้เราจะ react กับหนังเรื่อง Black Hawk Down บ๊อบบี้เคยดูไหม
อ่าครั้งเดียวครับ
เคยดูครั้งเดียวนะครับชอบไหมชอบไหมหนัง
ครั้งเดียว แอคชั่นดีครับ yeah yeah โอ้ดีมากครับ
แอคชั่นดีนะครับแอคชั่นดี โอเคเพื่อนๆ ถ้าเกิดอยากดูคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ว่าอยากให้พี่บ๊อบบี้ react กับอะไรบ้างนะครับผม นอกเหนือจากนั้นถ้าอยากสนับสนุน team Tango เรามีปุ่ม join แล้วนะครับผมสามารถที่จะมาร่วม community ของ team Tango ได้นะครับเอ่อเราจะมีหลายระดับลองไปอ่านข้อมูลดูได้เลย แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุน team Tango วิธีอื่นนะครับผมเรามีผลิตภัณฑ์ขายนะครับผมอย่างเช่นเสื้อ War God ที่ผมใส่อยู่เสื้อ Timothy Mark ทู ที่พี่บ๊อบบี้ใส่แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นนะยังไงลองไปดูที่ social media link หรือว่าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญขอขอบคุณสปอนเซอร์ของวิดีโอวันนี้นะครับผม Thai Arms ครับ ขอบคุณมากครับ พี่บ๊อบบี้ครับ เหตุการณ์โซมาเลีย พี่บ๊อบบี้อยู่ในเหตุการณ์นั้นโมกดิชู พี่บ๊อบบี้อยู่ที่นั่น ถูกไหมครับ
ใช่ครับตอนนั้น
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นเป็น Search and Rescue Swimmer ครับ
อ่าฮะ
เอ่อเราไปกับ Amphibious Group ไปกับ Marines ตอนนั้นนะเราเข้าไปไปไปกลุ่มกับ ยู เอส เอส Wasp
ยู เอส เอส Wasp นั่นคือเรือ
Wasp เรือเรือที่จะเฮลิคอปเตอร์เป็นเป็นแพลตฟอร์มของเฮลิคอปเตอร์ครับ
เรือ
เป็นปีแรกของเขาเลยที่ออกไปนะตอนนั้นเลยครับ
อ๋อใหญ่ขนาดไหนครับ ยู เอส เอส Wasp
เออก็ใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่เท่ากับ aircraft carrier ไหมครับ
เอ่อครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ aircraft carrier แต่ครึ่งหนึ่งของ aircraft carrier ก็น่าจะใหญ่ แล้วแล้วพี่บ๊อบบี้อยู่ที่นั่นนานไหมครับ
คิดว่าสามเดือน
สามเดือนนั้นมันคือพอดีกับเหตุการณ์ Black Hawk Down ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ตอนนั้นผมยังยืนบนชายหาดอยู่ครับ ตอนที่ผมเห็นควันออกมาเออจากข้างในครับ ตอนที่ไปส่ง Marine แล้วครับ ว่าผมเป็น S A R Swimmer ผมก็เข้าไปกับ Marine เวลาเขาไป เอ เอ วี ก็ Amphibious Assault Vehicle
เอ เอ วี Amphibious Assault Vehicle ถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวภาพจะขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ มันก็จะเป็น track vehicle ที่ที่ลอยน้ำได้ครับ
อ๋อ ก็คือบนบกและบนน้ำได้หมดเลย
เออ ครับแอใช่ครับก็ปล่อยข้างหลังแล้วก็เขาออกมาผมก็ตามเขาไป
ครับผม
เวลาเขาออกมาผมก็เข้ามากับเขาครับ
เยี่ยมเลยนะ พี่บ๊อบบี้ก็คือไม่ได้เข้าไปร่วมในเหตุการณ์ที่เราเห็นใน Black Hawk Down แต่อยู่ในบริเวณเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดู Black Hawk Down กัน โอเคครับ หนังเริ่มแล้วนะครับโอเค
God, I'm telling you, look, that is so accurate about the food. That is so accurate. That was brutal, man.
พี่บอบบี้ครับถามหน่อย ซีนเนี้ยทางกลุ่มของ Warlord คนนั้นมูฮัมหมัดฟาราอาดิตเนี่ยเขาเหมือนกับควบคุมอาหารของจริงมันเป็นอย่างนี้เลยไหมครับ
จริงครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะบังคับทุกอย่าง นอกจากอาหารน้ำมันเป็นอะไรทุกอย่าง
คือผมดูแล้วผมนึกว่ามันโหดเกินไป พี่บอบบี้ว่านี่คือใกล้เคียงภาพจริงที่มันเกิดขึ้นมันโหดแบบนี้เลย
เอ่อครับผมเคยเห็นอ่ะคนเวลาเขาเอาของนะครับ
อ่า
เขาก็โดดเข้าไปจนคุณจะเห็นคนอยู่ข้างล่างอ่ะเหมือนแย่งกันแล้วก็จะเห็นขาขึ้นมาอีก
โอ้
เข้าไปเหมือนเขาเขาเขาแย่งกันขนาดนั้นเลยครับเขาก็ด้วยแย่
Damn. โอเค โอ้
A few moments later.
Let's see. <laughs> Yeah, I remember this. This scene, yeah.
พี่บ๊อบบี้อันนี้มันคือ vehicle interdiction แบบ airborne ถูกไหม
อ๋อ yeah ผมไม่เคยเอ่อทำแบบนี้
อ่าโอเคอ่ะเอางี้เล่าให้ฟังหน่อยไอ้ไอ้การทำแบบเนี้ยมันคืออะไร
อันนี้เขามีงานที่เขาต้องไปทำครับ
อ่า อ่าฮะ
คุณไปหา target คนนี้ เขาจะดูก่อนว่าคนนี้อยู่ไหนอะไรก็ตามไปแล้วก็ปุ๊บจัดการ
อ่า อ่าฮะ อันเนี้ยมันเป็นฮอแต่พี่บ๊อบบี้ในอิรักเคยทำไหมครับ เป็น vehicle to vehicle interdiction ก็คือรถต้องไปหยุดรถอีกคันหนึ่ง
Yes
น่าจะต้องมีใช่ไหมถูกไหมมีอะไรเล่าไหมครับเกี่ยวกับเหตุการณ์แบบนี้
ครับ อ่าแม่ อันนี้เป็นสัปดาห์แรกที่ที่ที่ผมทำงานที่ไหนครับ
แต่เดี๋ยวก่อนตอนนั้นคือประประมาณประมาณปีอะไรประเทศอะไร แล้วตอนนั้นพี่บ๊อบบี้เป็นอะไร
สองพันสี่ประมาณสิ้นปีนะครับทำงานทหารรับจ้าง
ชื่อไอ้โคชีสโคชีสโอเค
โคชีสใช่ครับ ตอนนั้นสัปดาห์แรกเลยครับวันนั้นกำลังรับประทานอาหารนะตอนเที่ยงแล้วก็ได้ยินระเบิดบุ้มบุ้มมองกับเพื่อนเราเพิ่งนั่งลงเราก็ออกมาเลยไปตามเลยว่าใครเป็นคนกล้ายิงเรา
อ่าฮะ
แต่เราเห็นรถขับไปนู้นอยู่ไกลๆแล้วก็กระโดดเข้าไปในรถแล้วก็ตามไปเลยครับ
<laughs>
ตามไปเลยฟู่อย่างอย่างเร็วเราสองคนเพราะว่าคนอื่นยังไม่เข้ามา อันนี้นี่เราเป็นคนแรกที่เพิ่ง patrol กันแล้วก็ patrol ครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็เราออกไปข้างหลังแล้วก็ขออนุญาตเอ้ยขออนุญาตไปข้างนอกมันเออข้างนอกนะครับว่าเราเราเห็นเราเห็นนั่นเขาจะยิงระเบิดโอเคโอเคโอเคขออนุญาตไปไปเราก็ไปเลยปุ๊บล็อกล็อกเก็บไปปุ้มตามไปแล้วก็เราเห็นสองคันนี้อ้าวเสร็จโอเคเอาคันนี้ก่อนคันแรกก่อนคันนี้ก่อนเพื่อนผมเป็น
อ่าฮะ อ่า
Marine ใส่ป๊อปพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมเกมพร้อมไหม
อ่า อ่าฮะ
You ready? You ready?
อ่าฮะ
He's like, yeah, I'm ready. Let's go. แล้วก็ตัดหน้ารถลื่นไปเก้าสิบองศาผมก็ แบบนี้นะ
อ่าฮะเดี๋ยวก่อนปืนอะไรปืนอะไรจำได้ไหม like อ๋อโอเคเอ็ม
เอ็ม สี่ เอ็มสี่
โฟร์เอ็ม
เอ สองครับ
โฟร์โอเค
แล้วก็แบบนี้ปุ๊บใส่เขานี่แบบนี้ Get out the car mother อะไรแบบนี้เลย
อ่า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 
เราก็ไปตัวตัวตัวดู ไม่มีระเบิด
ไม่มีระเบิดตกลงไม่ใช่
ผิดคันผิดคัน
Oh no Oh no ผิดคันเหรอ
ผิดคันโน่นอันนั้นไป
ดีที่อ๋อเพราะมันมีสองคัน
มีอันนั้นไปซีเรียแล้ว
Oh no Oh no โอเคเกือบถ้าถ้าวันนั้นยิง
ไปทางซีเรียแล้วผิดคัน เกือบอ๋อแน่ อ่าเป็นเป็นเป็นผัวแล้วกับภรรยากับเมียครับ
ผมผมถามหน่อยแล้วทำไมพี่บอบบี้ไม่ยิงเลยอ่ะแบบทำ
เขาทำตามที่ผมสั่ง
อ๋อ
ครับมันบอกว่าตัดเราตัดหน้ารถเขาก็ว่า Get out the car มาเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ผัวเมียออกมาสิ ดูตรวจตรวจตรวจผัวไม่มีอะไรไม่มีเลยแต่เมียผมไม่ไม่จับมาทำ
มันมันมันไม่ควรใช่ไหมครับใช่ครับอ่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมก็ดูไปคันนู้น คันนั้น
คันนั้นอ๋อ
เจ็ดคัน
Damn
เราวิ่งจนท่อรถอ่ะหลุดออกเลย
โอ้โห
เละเลย <laughs> ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่า เอ๊ะฟลายแกเห็นไหมนะเวลาแกออกไปอ่ะจะเห็นอะไรระเบิดตามหลังแกนะก็ประมาณแปดเก้านัดเวลาเราขับนะระเบิดกำลังตามหลังเรา
โอ้โห
แต่เราเราไม่เห็น
ไม่แล้วแล้วมันคือระเบิดอะไร มันคือ ไอ อีดี
เอ่อ
หรือว่ามันคือ mortar
เอ่อ no อันนี้เอ่อ mortar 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 mortar
mortar ใช่ไหม mortar ก็คือผมไม่รู้ภาษาไทยคืออะไร แต่มันก็คือระเบิดที่มันมัน launch มาจากท่อปุ้ม แล้วก็มันจะยิงไปในอีกจุดหนึ่งอะครับ
ใช่ ใช่ครับเขาใส่หลังรถกระบะครับเขาใส่หลายท่อครับแล้วก็ไปยิงครั้งเดียวแล้วประมาณสองกิโล
อื ม แล้วก็ปุ๊บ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 ยิงแบบสามสี่อันจุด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 ต่อเนื่องแล้วก็ขับไปที่อื่น
แล้วก็ขับไปที่อื่น
A few minutes later.
อืม
โอเค แค่นี้สั้นๆ ถ้าเราสังเกตดูนะ ผมให้พี่บ๊อบบี้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มีกลุ่มนี้ยิงกันอยู่ใช่ไหมยิงกันอยู่ แล้วก็มีคนหนึ่ง down range อะแล้วก็มายิงเป้า แต่คนนี้เขายังยิงกันอยู่ แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมอะบางคนมันก็เป็นแค่ ranger มันทุกคนมันไม่ใช่ delta ในเนี้ย ที่ผมถามคืออันนี้หนังนี้มัน accurate หรือ inaccurate ผมมองดูนะว่ามัน
อืม
inaccurate มันทำให้มันดูเท่ ดูนะดูนะ นี่ยิงกันอยู่ใช่ไหมนี่เป็น ranger หมด เนี่ย แล้วก็คือข้างๆเขาอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะไหนไหนน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไป
ใช่ไหมถูกป่ะ
no
มันมันมันใกล้
ไม่หวังใจขนาดนั้นหรอกอันนี้ทำให้เท่ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
อันนี้ผมเห็นด้วยว่ามันฮอลลีวูดก็คือให้ทุกคนยิงกันอยู่แล้วเดี๋ยวมีคนหนึ่งเพราะว่าคนนี้ที่ยิงปืนสั้นเมื่อกี้เขาเป็นเดลต้ามันก็เลยให้เขาดูเท่หน่อย
ครับ
โดยการแบบเดินเข้าไปใกล้ๆเป้าเลย
แต่ว่าเรารู้ไหมครับคุณแดนนะฝึกอะก่อนจะฝึกเป็นเดลต้ากี่เหรียญแล้วก็คุณจะปล่อยเขาทำแบบนี้ได้ไหม
แบบโอ้แบบ อ๋อหมายความว่าคือคนข้างหลังคุณเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดคุณ
แล้วแบบ
และเราลงทุนกับคุณขนาดไหนก็จะเป็นเดลต้าได้อย่ามีการผิดพลาดแบบโง่ๆเลย
เนี่ย ใช่ใช่นี่นี่ฮอลลีวูดนะครับที่ทำมันอย่าใช่ครับใช่
เห็นด้วยใช่ไหมโอเคโอเค ผมมีความรู้สึกว่ามันฮอลลีวูดแต่ผมอยากถามพี่บอบบี้ว่ามันฮอลลีวูดจริงไหมฮอลลีวูดนะ
ฮอลลีวูดครับ
ฟันธงว่าฮอลลีวูดนะครับ
Five minutes later.
อันนี้เขากำลังอธิบาย scene อยู่นะครับ
Yeah.
อันนี้แค่ผมแค่อยากรู้ว่า accuracy ของมันในการพูดคุยกันบรรยากาศจำนวนคนที่มามันจะเยอะขนาดนี้หรือมันจะน้อยกว่านี้อะไรเงี้ยพี่บ๊อบ บี้ลองดู
No, no, no. Yeah.
โอเค มันจะมีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีคนขับฮออยู่ครบหมดเลย จะมีคนที่ผู้บัญชาการอยู่นะครับผม แล้วมันจะมีหัวหน้าหน่วยแต่ละหน่วยก็คืออยู่กันหมดเลย อันนี้พี่บ๊อบบี้คิดว่ามัน accurate ขนาดไหน
ตอนที่ผมไปรบที่บาร์เนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะครับ จะมีทุกคนออกมาเราต้องทำแบบนี้เดลต้าคุณจะทำแบบไหนซีลคุณจะทำแบบไหน แล้วก็มารวมกันแล้วก็เออวางแผนอะไรเราจะเอาแผนที่ดีที่สุดครับที่เขาเสนอ
คือมันเป็นเหมือนกับการพูดคุยถูกไหม
ครับ
ว่าแบบโอเค อันนี้คือความคิดเห็นของอ่าหน่วยนี้หน่วยนี้ ถ้าเกิดพี่บ๊อบบี้ดูแล้วก็ใกล้เคียงกับ mission briefing ของจริง
ใกล้เคียงครับ จริงๆน่าจะเป็นเดลต้าและหน่วยซีลจะเสนอให้หัวหน้าเรา the general the
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาจะตัดสินใจว่า plan อันไหนดี ไม่ใช่เขาบอกเราว่าคุณไปทำแบบนี้แบบนี้นี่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 
คือในเนี้ยผู้บัญชาการนะครับผมเขาจะแบบว่าโอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำกันต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ของจริงมันจะเป็นอ่าเดลต้าคุณเสนออะไรมา ควรจะเข้าไปยังไง Ranger คุณต้องทำหน้าที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยได้แผนมาถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคผมเข้าใจ
หัวหน้าหัวหน้าจะบอกว่าเราต้องการอันนี้คุณจะทำแบบไหนเสนอมาให้ครับ
อ่าโอเค
A few moments later.
อันนี้เป็นซีน HUMINT อันหนึ่งนะครับ
Confirm it.
โอเคแค่นี้โอเคสิ่งนี้มันไม่ได้สำคัญมากแต่ผมอยากให้พี่บ๊อบบี้พูดถึง human intelligence พี่บ๊อบบี้เรียกว่าอะไรนะ HUMINT นะครับอย่างแรก HUMINT คืออะไรสำหรับคนที่ไม่เคยดูเรามาก่อน HUMINT คืออะไรแล้วมันสำคัญยังไง
Human human ก็เอ่อ human ก็คนนะ intelligence ก็เอ่อ what's it ก็
ความรู้ความ
ความรู้ที่
ความรู้ที่เราจะเอามาใช้ได้
ใช่ครับนี่ที่ใช่ครับอ่า
ใช่ไหมครับ
ซี ไอ ก็อันนี้ intelligence นี่ซี
อ่าฮะ
ไอ ก็ชอบทำแบบนี้อ่าส่วนมากจะมี ซี ไอ ที่จะมาช่วยจริงๆนะอาจจะ mission แบบนี้ใหญ่กันโตขนาดนี้
อ่าฮะอาจจะมีซี
น่าจะมีซี
ไอ เอ มาช่วย
ไอ เอ ครับเพราะว่า human เป็นหลักของ ซี ไอ เอ
ในหนังเรื่องนี้มันมันบ่งบอกอย่างให้ผมเห็นอย่างหนึ่งว่า HUMINT น่ะมันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ อย่างคนนี้ตอนแรกเขาบอกว่าเฮ้ยตึกนี้หลังจากนั้นบอกว่าเฮ้ยอับดี้ชื่ออับดี้ถ้าจำไม่ผิดนะอับดี้แกชัวร์หรือเปล่าเออจริงๆแล้วมันอยู่ข้างหน้าไปสองบล็อกแต่ผมไม่กล้าไปเพราะถ้าผมไปตรงนั้นผมต้องถูกยิงแน่เลยเนี่ยผมก็เลยอยากรู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมแล้วโอกาสที่เขาจะให้ข้อมูลเราผิดมากน้อยขนาดไหนเราจะเชื่อใจเขาได้ยังไง
ใช่ครับ คุณจะหวังใจกับเขาขนาดไหน ขนาดคนที่เราจ่ายคน human นี่ที่เราจ่ายเราเอาตังค์ให้เขาเงินเดือนให้เขาใช่ไหมครับอ่าแล้วก็คุณจะหวังหวังใจกับเขามากเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็นประเทศเขา
อ่า อ่าฮะ ถูกต้องครับเออ
แล้วก็เราไปนั้นไปทำอะไรจริงๆนะเขาไม่อยากจริงๆจริงๆนะเขาไม่อยากให้เราอยู่ที่นั้นเขาถึงอาจจะทำแบบนี้ครับ
เราไปสู้รบในประเทศเขาเออ ดังนั้นทุกอย่างที่เขาทำทำเพื่อเงินซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะให้ข้อมูลเราผิด
ใช่ครับจริง
แล้วพี่บ๊อบบี้เคยเจอหรือเคยรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ HUMINT มันผิดไหมครับ
บางคนน่ะเราหวังใจได้ขนาดตอนนี้ผมก็ยังมีอีเมลจากอัฟกานิสถาน
อ่าฮะ
บอกว่าตาลิบันตามผมตอนนี้
ที่เคยเป็น HUMINT ให้กับให้กับสหรัฐอเมริกา
Yes ใช่ครับ
ก็ คือติดต่อมาตอนนี้เลยปัจจุบันเลยที่อัฟกานิสถานบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ครับ ครับแค่แค่ แค่เดือนที่แล้วครับ
พี่บ๊อบบี้ที่ screen cap แล้วก็ส่งให้ผมดูใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าคือคนนี้เขาเคยเป็น
นั่นแหละ
HUMINT ให้กับสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ถูกทาลิบันล่าอยู่
ไล่ใช่ครับล่าอยู่เพราะว่าเพราะว่าเขารู้เขาเราทำงานกับ
อ่าฮะ Oh my gosh
เนี่ยเห็นไหมเอ้ยใช่ใช่ครับเขาอาจจะไม่ช่วยหรือช่วยอันนี้ก็
อเมริกาแบบนี้อ๋อ อ่าฮะ
นี่แหละ <laughs> มันก็
โอ้ว้าว
แย่
A few minutes later.
โอเค เผื่อพี่บ๊อบบี้จำไม่ได้นะครับ ซีนนี้ก็คือเขาพูดว่า Irene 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 แล้วทุกคนก็วิ่งขึ้นฮอกันใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นหัวหน้า General คนนี้เขาก็มา แล้วก็หลังจากนั้นบอกว่า โอเค good luck boys no one gets left behind ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ที่นั่นนะครับเขาบอกไอ้คำว่า no one gets left behind เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าทหารคนหนึ่งอ่ะถ้าเขาต้องไปสู้รบอ่ะอย่างน้อยเขาจะมีความสบายใจระดับหนึ่งว่า ถ้าผมตายในสมรภูมิรบ หรือว่าผมบาดเจ็บสาหัส อย่างน้อยที่บ้านผมอ่ะจะมีศพผมให้ฝังไว้ ไม่ใช่ว่าหายไปเลยหายไปที่ไหนก็ได้ so ไอ้คำว่า no one gets left behind เนี่ยมันสำคัญมาก อันนี้พี่บอบบี้เห็นด้วยไหมครับ
ใช่ครับอ่าไม่มีใครอยากเป็น เอ็ม ไอ เอ missing in action
โอเค ผมรู้ว่าเอ็ม
ใช่ไหมครับ
ไอ เอ ก็คือไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น ถูกจับไปหรือเปล่า
ใช่
แค่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครอยากเป็น
เออเอาเอา
เอ็ม ไอ เอ
เอาศพคืนไม่ได้ไปเอาไปฝังไม่ได้แปลว่า จริงๆนะเราถ้าเราตายเราตายพร้อมกัน no one to get left behind แปลว่าเราต้องเอามีอะไรคืนกลับไปที่บ้านไปให้ในคุณพูดให้ครอบครัวฝังเอ่อใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
Arlington เอ่อ Cemetery ที่
ที่ฝังนะครับผมอาร์ลิงตันอยู่ที่ไหนครับที่วอชิงตันโอเวอร์จิเนียเหรอครับแล้วตกลงมันสำคัญมากใช่ไหมคำว่า
Virginia ที่ฝัง Virginia ครับ เนี่ยครับ
no one gets left behind
ใช่ครับเพราะว่าอ่าเพื่อนผมก็เคยโดนแบบนี้ตอนตอนที่เป็นทหารเขาอ่าโดนจับโดนฆ่าแล้วก็เขาห้อยไว้ที่สะพาน
ผมรู้แล้วที่ฟาลูจาใช่ไหมที่พูดถึงใช่ไหมครับ
Yeah.
อันนั้นเขาไม่ใช่ทหารแล้ว ตอนนั้นเขาเป็นทหารรับจ้างใช่ไหมของของ
ทหารรับจ้างใช่ครับ
Eric Price Eric Prince
Uh, Eric Prince, yes, yes, yes.
Eric Prince
Blackwater.
Blackwater นะครับโอเคอันอันนี้คือพูดถึงเหตุการณ์ที่
That's right.
พี เอ็ม ซี สี่ คนหรือ ห้า คนเขาขับเข้าไปในเมืองฟาลูจาแล้วก็หลังจากนั้นถูกยิงตาย
สี่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เอาศพเขาเผา แล้วก็มาห้อยบน
เขาห้อยไว้เห็นไหมนี่แหละถึงไม่อยากให้ใคร left behind
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาจะทำแบบนี้ให้เราเหมือนกับ
โอเค ที่ที่พี่บอบบี้เขากำลังจะสื่อด้วยสายตากับความรู้สึกคือมันทำให้ลด morale ของ troops นะครับมันทำให้แบบการสู้รบของทหารน่ะจิตใจที่จะสู้รบมันลดลงไป
ใช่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 มอรา
แล้วก็มาทำให้ morale ของคนที่อยู่ที่บ้านที่ดูข่าวเนี่ยแบบทำไมพวกเราต้องสู้ด้วยใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วมันจะมีซีนหนึ่งที่พูดถึงในเรื่องนี้เหมือนกันซีนที่ไปช่วยฮอแรนดี้ชูการ์เขาก็ถูกชูขึ้นมา
Oh,
แล้วก็มันถูกถ่ายทอดเป็นข่าว มันก็เป็นอารมณ์คล้ายๆกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงซีนนั้นกัน
yeah, yeah, yeah. โอ้
เนี่ยนี่ผมอยากให้เนี่ย
กำลังจะ ambush
ทิวทัศน์แบบเนี้ยอันอันนี้มันดู accurate ขนาดไหนครับ
ว้าว
เหมือนไหมเหมือนเหมือนโมกดิชู
เอ่ออันนี้ผมไม่ได้เข้าไปขนาดนี้ อันนี้เฮลิคอปเตอร์อันนี้ตอนที่เราเข้าไปเราไปพร้อมกันเรามี
อ่าฮะ
Black Hawk เรามี L C A C Hovercraft A A V ก็มีทุกคนก็เข้าไปหมด
เอ่อเอ
เอ่อ
L C A C นี่สะกดยังไงครับ
L L C A C
L C A C นะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพขึ้นมาอ๋อรู้แล้วไอ้ที่มันเป็นไอ้ตัวที่มันจะลอยอยู่
เข้าไปในชายหาดเลย มีลม
เออ มันลอยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ใบพัด
อ่าโอเคผมเคยเห็นแล้วอันนี้ใหญ่เลยอ่ะ
ไปครับ ใหญ่ครับ อันนี้เราไปกับ Marine Amphibious Group Marine Expeditionary Unit
อ่าฮะ
ที่ว่า ยี่สิบเอ็ดเขาเรียก M U ยี่สิบ Marine Expedition
อ๋อ twenty-first Marine Expeditionary Unit ใช่ไหมครับ
Unit ใช่ครับ
อ๋อ โอเค อันนั้นมันคือหน่วยรบของนวิกโยธินชื่อ twenty-first M U นะครับอ่าโอเค
yeah ครับอ่าอันอันนี้อาจจะมีกลุ่มอื่นที่ที่เข้ามาเหมือน
โอเค
ซี ไอ เอ หรือแล้วแต่
สิ่งที่พี่บอบบี้กำลังบอกว่าสิ่งที่เราเห็นใน Black Hawk Down เราจะเห็นแค่ Delta กับ Ranger แต่จริง ๆแล้วมันมีกลุ่มอื่นอยู่ในนั้นด้วยหนึ่งคือ
ครับ
twenty-first M U ที่ พี่บอบบี้อยู่ก็อยู่
Oh yes
ร้อยเปอร์เซ็นต์และจริง
ครับ
ๆ แล้วตอนที่ผมอ่านหนังสือมันก็มี Navy SEAL อยู่ด้วยนะครับมี
ครับ
Navy SEAL อยู่ในขบวนการอันนี้ด้วย แค่ว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เอ่ยถึงแต่ผมเข้าใจว่านี่มันคือฮอลลีวูดแล้วมันต้องปรับนิดนึง ให้มันสามารถที่จะเล่าเรื่องได้ เพราะถ้าเกิดโอ้โหมี Navy SEAL ด้วย จริง ๆ มันมีคนที่ War Air Traffic Controller ของ Air Force อยู่ด้วย มี Ranger ด้วยมี Delta ถ้าเกิดมันมีเยอะหมด
Yeah,
มันอาจจะเล่าเยอะไปเขาก็เลยตัดแค่
yeah,
Delta และ Ranger เข้าใจครับ
yeah, yeah.
A few moments later.
Ropes go down, they go out. Four, it should be four on a rope.
Four ah that is four on a rope นี่ไงใช่ป่ะ
It should be it should, it should be four on a rope and cut the rope away. Don't take the rope with you. Cut it away.
Oh, I think they do cut it away too.
They have they should cut this. This is the real deal. You got to cut it away.
โอเค สรุปกันใหม่ตกลงเมื่อกี้พี่บ๊อบบี้ดูแล้วมัน accurate ไหม
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเรารับได้แต่สี่คนต่อต่อเชือกครับ
หมายหมายความว่าหนึ่งคนกำลังลงอีกคนหนึ่งต่อมาอีกคนหนึ่งต่อมาอีกคนหนึ่งต่อมาต้องให้มีอย่างน้อยสี่คนเพราะว่าถ้าเกิดห้าคนเดี๋ยวเขากลัวเยอะไป
ต่อ ใช่เยอะไปครับห้าคน
เยอะไปสี่คนต่อเชือก
สี่คน is okay
นะครับหมายความว่าณเวลาหนึ่งมันอาจจะมี แปด คนโรยตัวมาพร้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ด้านซ้ายกับด้านขวา
ใช่ครับ
นะครับแล้วพี่บ๊อบบี้บอกอะไรอีกเกี่ยวกับถึงพื้นแล้วเราเราต้องทำยังไงนะครับ
ตัดเชือกคนสุดท้ายลงไปอ่าก็ crew chief อยู่ข้างในเขาจะมีเอ่อมี
ครับ
lever ที่เขาดึงแล้วครับก็ตัดเลย
อ๋อโอเคพอเราผมคิดตัดเชือกผมนึกว่าต้องมาหั่นเชือกไม่ไม่ไม่
no no ก็จะดึงแล้วก็ปล่อยเลยครับปล่อยเลยแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะ
อ๋อ เชือกแล้วก็ให้มันตกที่พื้นก็ทิ้งไว้
ตกในพื้นเลย
จะบอกว่าท่าทางของพวกนี้ตอนที่เขาลง fast roping ดูดีไหม
ดูดีครับ
ดูดีมากเพราะอะไรรู้ไหมในหนังเรื่องนี้นะครับ
นะ
ในเบื้องหลังเขาบอกว่าคนที่ fast rope ลงมาเนี่ย extra พวกนี้มันคือทหารจริง ๆ เลย
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อจริงเหรอครับโอเค
นั่นคือเหตุผลที่มันดูเหมือนจริงมาก ผมถามเลยแล้ว fast roping ยากไหมครับ มันดูเหมือนจะอันตรายหรือว่าไม่
ถ้า อันตรายอยู่ครับตอนนั้นเอ่อตอนที่เป็นหน่วยซีลผมเป็นคนที่ถือวิทยุแพ็คผมก็หนักใช่ไหมครับ
อ่า
เวลาลงมาผมลงมาอย่างเร็วครับจนมือผมมีควันเลยครับ
โอ้
ต้องต้องถอดออกมีควัน
แล้วแล้วอะไรคือกลไกในการทำให้เรา fast rope มาช้าลงได้
แท็ก เวลาเราจับเชือกแบบนี้ เวลาเราบีบแล้วก็เรา
อ่าฮะ
twist นั่นน่ะเบรกหนึ่งใช่ครับ
บีบแล้วก็ หมุน
ใช่ครับหมุนจะช่วยเบรกแต่ข้างล่างเท้าเราจะทำให้มันเหมือนเป็นตัว
บีบแล้วหมุน
L นั่นนี่จะเบรกนั้นด้วยได้ครับ
อ่าฮะ อ๋ออันนี้ผมเคยเห็นแล้วนะครับแล้วแล้วนั่นคือท่าที่เราจะปีนขึ้นบนเชือกด้วยที่เขาจะเหมือนกับเหยียบยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาพหรือวิดีโอให้ทุกคนดูนะครับจะได้เข้าใจนะครับ
ใช้เข่าใช้เท้า เนี่ย ครับ อันนั้นเบรกได้
ก็คือใช้วิธีนี้เป็นการเบรกนะครับ
สบาย เนี่ยเทคนิคเทคนิคครับ
ครับ
A few minutes later.
โอเคฟังเขาอธิบาย
นี่ saw
A hiss means it's close. A snap means they're shooting at us.
Look at this.
พี่บอบบี้ครับเมื่อกี้เขาบอกว่า a hiss means it's close a snap means they're shooting at ซีนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ก็คือสองคนนี้มันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ตัวละครของ Ewan McGregor เขายังไม่ยิงก็บอกว่าทำไมไม่ยิงกลับอ่ะเขาบอกว่า hiss หมายความว่ามันอยู่ใกล้เรา snap แบบพิงหมายความว่าเขายิงใส่เราเขารอให้มันมีเอ๊ะ snap ก่อนใช่ไหมอันนี้จริงไหมผมไม่เคยโดนยิงผมก็เลยไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไง
อ๋ออันอันนี้เกี่ยวเกี่ยวกับ อาร์ โอ อี ที่เขาบอกถ้าคุณยิงโอเคถ้ายิงใส่คุณเนี่ยใช่ถ้าถ้าถ้าจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเวลาใน
ถ้าแบบ
เอส ที ที เขาจะเอายิงปืนผ่านหัวคุณ
อ่าใช่ใช่ครับอ่า
ใช่ใช่ใช่จะมี snap แบบ คุณจะรู้เลยว่ามาจากไหนยิงจากข้างหลังหรือข้างหน้าเสียงมันไม่เหมือนกันเวลา
ว่าหมายความว่าเวลาเราโดนยิงใส่แบบเขายิงใส่เราเสียงมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่แต่อันนี้ผมไม่ไม่ค่อยใช้คำนี้ที่ snap แบบอะไรแบบนั้นน่ะนะครับแต่จริงๆนะมันจะมีเสียงมันห่างกันจริงๆนะเวลาคุณโดนยิง
อ่าฮะ โอเค เวลาโดนยิงใกล้กับแบบโดนยิงแบบผ่านไปไกลกับผ่านไปใกล้ๆมันจะรู้เลยใช่ไหม
อ๋อ yeah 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 เพราะว่า
รู้ เลย
sound barrier มันจะ break the sound barrier อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า โอเคทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาการยิงปืนเนี่ยมันจะมีเสียงที่มาหลังจากที่กระสุนผ่านความเร็วเสียงนะครับมันจะมี crack อีกอันหนึ่งพี่บ๊อบบี้กำลังพูดถึงเสียง crack ดังๆอันนี้อีกอันหนึ่งหลังจากที่
Yeah.
ผ่านความเร็วเสียง
It's a, it's a little pop. Yeah, it's a little pop.
อ่าฮะ
Yeah, มัน
อ่าฮะโอเค
it's uh yeah.
โอเค cool น่าสนใจ
Five minutes later.
นี่ทหารรับจ้างแบบนี้แหละ Oh my god.
โอเค พี่บ๊อบบี้เดี๋ยวคำถามจะมาหลังจากนี้ที่ผมอยากรู้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวดูนะ
You got lucky. It was a lucky. Somebody should should be on the gun.
Oh yes เออ
<laughs> ทำไมไม่มีใครขึ้นไปยิงอ่ะ
อ่าในเมื่อพี่บ๊อบบี้พูดถึงอันนี้ปั๊บนะครับพี่บ๊อบบี้บอกว่าทำไมไม่มีใครขึ้นมาขึ้นมายิงปืนแทนนะครับ
เนี่ยป่านนี้มีคนขึ้นไปแล้ว
เอ่อ
Say get on the fifty
Yeah get on the fiftyนี่ไงมีเนี่ยเนี่ยคนนี้เขาก็บอกเออเออตัวละครเอริกแบนาก็เลยขึ้นมาเลยนะ
เนี่ย นั่น
ครับ
yeah look
โอเคพี่บ๊อบ
เนี่ยก็เคยเห็นแบบนี้ตอนที่ไปไปอิหรัก
ครับ
ชื่อ Lord แบบนี้เลยนี่เวลาเราเดินเข้าไปในเมืองแบบนี้เลย
พี่ อ่าฮะ โอ้โห พี่บ๊อบบี้ครับผมถามนิดนึง ตอนที่เขาวอว่าแบบพิลล่าตายแล้วเนี่ย ใครได้ยินบ้าง
Everybody.
ทุกคนเลย
Everybody ในใน
ทุก
convoy
ในในในรถพวกเนี้ย
ใน frequency ใน frequency นั้นครับ Everybody helicopter everybody
ทุกคนได้ยินหมดเลยผมอยากถามความรู้สึกมันรู้สึกยังไง
everybody
มัน demoralizing ขนาดไหน มันมันสร้างแบบความเศร้าหรือว่าความโกรธหรือว่าความอยากสู้ต่อ มันยังไงอ่ะเคยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมเวลาเราได้ยินวอลแล้วก็บอกว่ามีคนนี้เสียชีวิตแล้ว
No ตอนที่ผมไปนะไม่มีใครเสียชีวิตแต่ว่าสลบแค่โดนระเบิดเหมือนสลบแต่บาดเจ็บยังไม่ตาย
อ่าโอเคหมายความว่าอะไรตอนที่พี่บ๊อบบี้ไปอิรักที่กับโคชีสไม่มีใครเสียชีวิตเลยอะครับ
โอ้มีมี
อ๋ออ๋อโอเค
<laughs> แต่ผมไม่ได้อยู่ convoy นั้นครับ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจละเข้าใจละ
อ่าครับอืมผมแค่อยู่ convoy ที่โดนระเบิดแต่มีแต่คนสลบ Oh gosh แต่ไม่มีใครตายที่เราต้องฟัง ครับอืมแต่แต่เวลาผมกลับมาประเทศไทยเวลามาพักผ่อนอ่ะจะเกือบเกือบทุกครั้งเลยมีคนตาย
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
เพราะว่าที่นั้นน่ะเอ่อบางคนก็นิสัยไม่เหมือนกันนะผมเป็น team leader ที่เวลาผมเดินทางผมไม่ผมผมไม่หาเรื่องกับใครใครในในชาวบ้านครับผม
อ่าฮะ
แต่บางคนนะครับ ถ้าถ้าเขาไปจากจุด A ถึง B ถ้าถ้ามีคนขวางทางนะเขาจะชนเลยครับออกไปเพราะอาร์
อือฮึ
โอ อี ไม่เหมือนกันครับ
เข้าใจครับ
ครับอ่าผมไม่ทำแบบนั้นผมถึงเหมือนกับอ่าอาจจะอาจจะไม่โดนระเบิดเท่ากับ convoy อื่นทีมอื่น
อ๋อหมายความว่าคือเขาหมั่นไส้ convoy อื่นที่แบบดื้อรั้นเกินไปหรือว่าแบบโหดร้ายเกินไปก็แบบ convoy เนี้ยแม่งจัดการเลยมันแม่งผลักแบบมันขับรถชนคนอิรักเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับเพราะว่ามีมีมากกว่ามากมีเกือบสิบทีมเขาก็จำไว้ถ้าคุณไม่หาเรื่องก็ไม่เป็นไรครับ
ว้า ว
A few moments later.
พี่บ๊อบบี้ครับอยากให้ดูการยิง อาร์ พี จี ขึ้น
Yes.
ใส่เข้าไปในฮออันนี้ผมมีข้อมูลตรงนี้
Ooh, fifty cal.
ห้าสิบ cal ใช่
That's a nice fifty cal.
โอเค so อันนี้ผมมีข้อมูลจากการอ่านหนังสือแล้วก็ทำ research มานะครับ
คิดว่า อาร์ พี จี กล้องกล้อง ต้องต้องไปเกินอ่ายี่สิบหลาก่อนก่อนจะใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ก่อนมันจะระเบิดได้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ ปุ้มยิงเข้าไปใส่แล้วก็จะได้เดี๋ยวเราจะได้ Black Hawk Down อัน แรกของเรานะครับโอเค
Yep, yep. จริงๆเวลายิงยิงเร็วเร็วกว่านั้นปุ้มปุ้ม อันนี้ปุ้ม
อ๋อจริงๆมันเร็วกว่านั้นเยอะมากเลยใช่ไหม
นะอันนี้อันนี้มันปุ้มปุ้มแบบนั้นเลยครับเออใช่
อ่า โอเคก็เลยจะบอกว่าไอ้ อาร์ พี จี มันช้าไปใช่ไหมครับ
ช้าไป
จริงๆแล้วที่ผมอ่านในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าการยิง อาร์ พี จี แบบเนี้ยขึ้นมันเป็นอะไรที่ยากมากเลย เพราะว่า อาร์ พี จี จริงๆแล้วถูกดีไซน์มาให้ยิงราบ เขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก militia พวกเนี้ยของโมฮัมหมัดฟาราอาดิตเนี่ยจ้างหน่วยรบพิเศษของรัสเซียมาแล้วมาสอนเขาวิธียิง อาร์ พี จี ขึ้นหอซึ่งวิธีทำของมันเนี่ยก็คือว่าข้างหลังเขาอ่ะเขาต้องไม่ขุดรู
อ่า
เขาต้องไม่ขุดรูเพราะถ้าเกิดไม่มีรูอ่ะใช่ไหม back blast มันจะทำให้ คนยิงตายไปด้วย
back blast No
ไม่เหรอ
no
ไม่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 ตรงเหรอแต่อาจจะบาดเจ็บสาหัสหรือว่าบาดเจ็บไหม
ไม่ตายหรอก no แต่เวลาเวลายิงแบบนี้นะครับเหมือนก็เท่ากับเหมือนเขามามาตบอกแต่ถ้าคุณยืนอยู่ข้างหลังนะ
อ่า
yeah
เพราะว่าเขาบอกว่าสมมตินะพี่บอบบี้เราเอา อาร์ พี จี อ่ะแล้วก็เอาขึ้นไปในฟ้า back blast อ่ะมันจะอัดใส่เราตรงนี้ back blast อัดไปทางนี้ใช่ป่ะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
back blast อ่ะมันจะอัดใส่ตัวเราเขาก็เลยต้องขุดรูให้ตัวเราไม่บาดเจ็บอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงขนาดไหนนะอันนี้มันคืออยู่ในหนังสือที่ Mark Bowden เขียนของ Black Hawk Down
แต่ผมเคยยิง เอ จี โฟร์ กับ uh, Law Rocket
อ่าฮะ
ผมเคยยิงสูงแบบนี้ประมาณนี้
แล้วก็พี่บ๊อบบี้คิดว่ามันมันถ้าเกิดเราต้องยิงขึ้นฮอเลยอ่ะมันจะลำบากไหม
เท่าไหร่ ใช่ที่ อาจจะลำบากอยู่นะครับแต่ว่าผมที่ขุดรูนะคือคือถ้าคุณไปรบเหมือนคุณจะขุดรูทุกทุกที่แล้วก่อนคุณจะยิง
อ่าฮะ อ่าฮะ แต่เท่าที่ผมอ่านในหนังสือนะมาอ่านนะถ้าผมอ่านในหนังสือนะเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมที่ที่จะ
อืม oh yeah oh yeah
ambush แล้วแล้วก็แบบขุดรูไว้อันนี้อันนี้คือจากมาร์คบาวเดนที่เขาไปสัมภาษณ์ในหนังอ่ะเราจะเห็นแค่มุมมองของอเมริกาใช่ไหมครับแต่ในหนังสือเราจะเห็นมุมมองของคนโซมาเลียด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ได้เล่าว่าวิธีที่เขาจะยิง
yes yes จริง ครับ
อาร์ พี จี นี้เขาขุดรู
อาจจะครับเพราะว่ามันเจ็บจริงๆนะครับเจ็บนะเวลายิงยิงเอ่อ
ไว้ ไอ้ back blast ใช่ไหมครับอ่า
backpack จะเจ็บนะครับเจ็บ
A few minutes later.
โอเค อันนี้ก็คือ Black Hawk มาแล้วนะครับ แล้วก็จุดที่สำคัญของเรื่อง we got a Black Hawk down we got a Black Hawk down นะครับ
เอ่อ yeah ตอนที่ลงอ่ะวันนั้นผมเห็นแต่ควันสีดำตอนตอนเห็นแต่ควันสีดำ yeah
ตกลงตกลง ว่าวันที่ฮอ Black Hawk Down เกิดขึ้นเนี่ยพี่บ๊อบบี้อยู่
yeah ได้ได้ยินได้ยิน
อยู่ในนั้นเลยอะครับ
ผมได้ยินผมยืนอยู่ชายหาดคอย Marine ออกมา
ครับ
อะไรเอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นใน Black Hawk Down Black Hawk Down ได้ยินเลย Oh my god oh my god ตอนนั้นผมก็ไปดูมีควันขึ้น สีดำๆอ่ะ Oh my god Marine อยากเข้าไปนะอยากเข้าก็เข้า
ไม่ได้
ก็ไม่ให้เข้าไป
ไม่ใช่หน้าที่เขา
yeah ตอนนี้ก็ yeah
นะครับ โอเค โอเค พี่บอบบี้ครับ หนัง Black Hawk Down รายละเอียดมันเยอะมาก ผมขอแบ่งเป็นหลายๆ part นะครับ อันนี้ก็คือจบ part แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อ part สองนะครับ
โอเค
โอเคไหมครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง สามารถ join YouTube เราได้นะครับ ได้สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าอยากซื้อผลิตภัณฑ์ team Tango เว็บไซต์เรากับโซเชียลมีเดียลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์วันนี้นะครับผมก็คือ Thai Arms นะครับ ขอบคุณมากเลย แล้วขอบคุณพี่บ๊อบบี้มากๆเลยนะครับที่มา
ครับ
Team Tango อีกนะครับ
everybody
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันกับ Black Hawk Down part อื่นๆนะครับ ลองติดตามดู พี่บ๊อบบี้ขอบคุณมากครับ
Thank you ขอบคุณครับ everybody.